สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแนะนำอาชีพทั้งหมดในเกม Soul Knight Prequel ตั้งแต่ซีซั่นศูนย์จนถึงซีซั่นสอง และซีซั่นใหม่นะครับที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วย นั่นก็คือซีซั่นสามนั่นเองนะครับ อาชีพตั้งต้นนั้นมีอาชีพอะไรบ้าง และอาชีพตั้งต้นอันไหนนะครับผสมกันแล้วออกมาเป็นอาชีพอะไร ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปอาชีพทั้งหมดที่มีในขณะนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่น ก็จะได้รับทราบกันไปด้วยเลยนะครับว่ามีอาชีพที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง ก็จะได้เป็นข้อมูลนะครับไว้พิจารณาในการเลือกอาชีพที่จะเล่นกันต่อไปนะครับ ก็ไม่รอช้าดีกว่านะครับ เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นตารางการผสมอาชีพต่างๆที่ทำขึ้นมาให้ง่ายต่อการดูนะครับ ก็จะทำการแยกอาชีพในซีซั่นต่างๆไว้ด้วยเลยนะครับ ว่าแต่ละซีซั่นนั้นนะครับมีอาชีพอะไรบ้าง ก็จะเริ่มตั้งแต่ซีซั่นศูนย์ ซีซั่นหนึ่ง และซีซั่นสอง เพิ่มอาชีพอะไรเข้ามานะครับ รวมทั้งซีซั่นสามด้านล่างเลยนะครับ ที่จะเข้ามาในอนาคตนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นนะครับก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าซีซั่นสามนั้นจะเข้ามาในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบโมงเช้า เราก็จะมาเจอกันนะครับ สำหรับวิธีการดูตารางของอาชีพต่างๆนั้นนะครับ ผมก็จะได้อธิบายนะครับการจับคู่แต่ละคู่กันไปเลยนะครับว่าอาชีพตั้งต้นอันไหนผสมกับอาชีพตั้งต้นอันไหนนะครับ จะได้เป็นอาชีพใหม่ขึ้นมานั้นอาชีพอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปรับชมอาชีพแรกได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการดูนะครับก็ดูตามลูกศรนะครับ ก็จะมีอาชีพตั้งต้นด้านซ้ายกับอาชีพตั้งต้นด้านบนนะครับมารวมกันก็จะเป็นอาชีพตรงนี้นะครับ สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นนักรบนะครับบวกเอจิสก็จะเป็นอาชีพวอลเล็ตนักรบบวกโจรก็เป็นนักฆ่า นักรบบวกไพโรแมนเซอร์ก็เป็นอัศวินไพโร นักรบบวก Herbalist ก็เป็น White Walker นักรบบวก Voidfarer ก็เป็น Death Knight อันนี้ก็หมดแล้วนะครับกับสายนักรบนะครับ เรามาดูสายธนูกันบ้าง นักธนูผสมเอจิสก็จะเป็นบัชชัน นักธนูบวกโจรก็จะเป็น Ranger นักธนูบวก Pyromancer ก็จะเป็นคนปืนใหญ่ นักธนูบวก Herbalist ก็จะเป็น Fast Strider นักธนูบวก Voidfarer ก็จะเป็น Dark Ranger ก็จะหมดไปแล้วกับอาชีพนักธนูนะครับ คราวนี้จะมาเริ่มต้นที่อาชีพอัญเชิญกันบ้างนะครับ Animancer ผสม Aegis ก็จะเป็น Soul Keeper Animancer ผสมโจรก็จะเป็น Shinobi Animancer ผสม Pyromancer ก็จะเป็น Heretic Animancer ผสม Herbalist ก็จะเป็น Druid และ Animancer ผสม Voidfarer ก็จะเป็น Necromancer ก็หมดไปแล้วกับสายอัญเชิญ คราวนี้เราจะไปเริ่มต้นที่สายนักเวทกันบ้างนะครับ นักเวท Tempest ผสม Aegis ก็จะเป็น Storm Warden นักเวท Tempest ผสมโจรก็จะเป็น Stormblade นักเวท Tempest ผสม Pyromancer ก็จะเป็นนักเวทธาตุ นักเวท Tempest ผสม Herbalist ก็จะเป็น Storm Shaman นักเวท Tempest ผสม Voidfarer ก็จะเป็นดาราเวท และก็หมดไปแล้วนะครับกับอาชีพเก่านะครับ ตั้งแต่ซีซั่นศูนย์จนถึงซีซั่นสอง อันต่อไปนี้นะครับจะเป็นซีซั่นใหม่ที่จะมาในซีซั่นสามนี้นะครับ อาชีพ Lightbringer นะครับก็จะผสมกับ Aegis จะได้เป็น Paragon Lightbringer ผสมโจรก็จะเป็น Vindicator Lightbringer ผสม Pyromancer ก็จะเป็น Heliomancer Lightbringer ผสมกับ Herbalist ก็จะได้เป็น Lightbringer และอันสุดท้าย Lightbringer ผสมกับ Voidfarer จะเป็น Riftwalker และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพทั้งหมดในเกม Soul Knight Prequel ตั้งแต่ซีซั่นศูนย์ถึงซีซั่นสอง อาชีพตั้งต้นนะครับก็จะมีทั้งหมด เก้า อาชีพด้วยกัน และผสมกันนะครับก็จะได้อีก ยี่สิบ อาชีพนะครับ รวมทั้งหมดนั้นก็เป็น ยี่สิบเก้า อาชีพ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ อันนี้แค่ผ่านไป สาม ซีซั่นเองนะครับ ก็มีเป็น ยี่สิบ กว่าอาชีพแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตนั้นจะมีถึงกี่อาชีพด้วยกันนะครับ ก็เล่นกันไม่หมดอย่างแน่นอน แล้วในซีซั่นสามที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มอาชีพตั้งต้นเข้ามาอีกหนึ่งอาชีพ นั่นนะครับก็จะเป็นอาชีพ Lightbringer ก็จะเป็นอาชีพท่าแสงเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะเอามาเข้าผสมกับอาชีพตั้งต้นที่มีอยู่เดิมนะครับ ก็จะได้อาชีพใหม่ขึ้นมาอีก ห้า อาชีพด้วยกัน ซึ่งหากรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นศูนย์จนถึงซีซั่นสามเลยนะครับ ก็จะมีอาชีพอยู่ทั้งหมด สามสิบห้า อาชีพด้วยกัน สำหรับใครนะครับที่ชอบอาชีพไหน อยากเล่นอาชีพอะไรนะครับ ก็ดูได้ตามตารางอันนี้เลยนะครับ ก็จะมีอาชีพให้เราเลือกเยอะมาก อาชีพไหนนะครับที่อยู่นอกกระแส ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปบิวอาชีพนั้นนะครับ เล่นดูกันนะครับ ก็เผื่อว่าเราจะได้เล่นการเล่นในรูปแบบใหม่ๆกันบ้างนะครับ ก็จะได้ไม่จำเจ ไม่น่าเบื่อนะครับ ส่วนอาชีพใหม่นะครับที่เข้ามาในซีซั่นสามนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะได้ทำการนำมารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างแน่นอน ก็อดใจรอกันอีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาอาชีพเล่นกัน ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ทำการกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งเรานั้นก็จะได้ทำคลิปนะครับ ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ